สวัสดีครับ พามาชมการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ โอ้ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ CJ 5000Y ครับนี่ CJ นะครับผม 5,000 วัตต์ ผม mark ไว้ที่ 24 โวลต์นะครับ เป็นระบบไฟ 24 โวลต์ สำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ DC to AC ครับ Power Inverter นะครับ อาการเสียก็คือ overload ครับ peak เจอ load peak นะครับ เจ้าของเขาบอกว่าเอาไปใช้กับเครื่องตัดเหล็กนะครับพอดี เครื่องตัดเหล็กนั้น โดนล็อกนะครับโดนล็อกไปเพลาครับอยู่ในตำแหน่งที่ถอดใบออก ไม่ได้ปลดล็อกเพลาออกนะครับก็ กดไปก็ peak สูงสุดครับอินเวอร์เตอร์ก็ ชำรุดเสียหายพังนะครับ ประมาณนี้ ก็เจ้าของก็บอกว่าเขาเปลี่ยนฟิวส์มาแล้วนะครับ บอกว่าฟิวส์ก็ขาดเป็นฟิวส์แล้วก็ใช้งานไม่ได้ครับ นะครับฟิวส์ สีฟ้า สีแดงนี่นะครับ ในส่วนของวงจรต่างๆนั้นน่าจะยังไม่เคยได้รื้อนะครับ รื้อแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ดูแล้วก็ ไม่มีการ mark กาวการคลายด้าน ปลายหัวสกรูครับ น่าจะเคยซ่อมมาแล้วนะครับผมก็นี่ครับ มาชมกันต่อครับกับการตรวจซ่อมนี้ก็ฟิวไม่ขาดนะครับเช็คฟิวแล้ว ฟิวไม่ขาด มันจะเป็นอุปกรณ์ภาคกำลังเลยครับสวิตช์ภาคสวิตช์หรือ mosfet ด้าน converter นะครับก็น่าจะมีปัญหา อย่าชำรุดช็อตนะครับนั่นไปแล้วครับผมหนึ่งตัว เกตครับผม สวิงครับ เต็มสเกลครับศูนย์ครับ ช็อตครับ0 โอห์มเลย ครับ นี่ครับ โอ้ขา ซอสกับขาเด่นครับช็อต แล้วก็ช็อต gate ช็อตหมดครับ3ขาเรียบร้อยครับ นี่ครับเจอหนึ่งตัวเนี่ย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผม ช็อตหมด ก็มีอุปกรณ์ช็อตอยู่ครับ น่าจะช็อตทุกตัว หรือเปล่าก็เดี๋ยว จะมาเช็คกันอีกรอบหนึ่งครับ อาจจะต้องถอด ออกทั้งหมดแล้วก็มาวัด ภายนอกดูอีกรอบหนึ่ง ส่วนในด้านของ อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์นั้นจะมาดูกันอีก เราจะมาวัดกันครับ อินเวอร์เตอร์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ไม่รอดครับผม ตัวนี้ไม่รอด โอ้โห มันจะหมดทุกตัวนะครับผมในภาคกำลังครับ ทั้ง converter และอินเวอร์เตอร์น่าจะได้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ สวิงหมด นะครับโอเค หมดเลยครับสี่ตัวนี้เรียบร้อย พังครับช็อตนะครับผม ส่วนไดโอดนั้น เดี๋ยวจะวัดอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ถอด บอร์ดออกมาแล้วครับก็ มาทดสอบดูว่า เป็นอย่างไรบ้างครับดูจ่ายไฟดูก่อนครับ โอ้โหครับ ช็อตเต็มๆครับเหลือ5โวลต์ 0.5 โวลต์ครับ ก็ จาก24เหลือ 0.5 แสดงว่ากระแสนี้ ช็อตนะครับ เกิดการช็อตแน่นอน ก็ จะมาทำการตรวจซ่อมกันต่อเลยครับผม ก็มาดูครับวงจรด้านล่างครับโอ้โหรื้อมาอย่าง ขี้เหร่ครับ เคยซ่อมมาแล้วครับเครื่องนี้นะครับอุปกรณ์นับใส่แล้วไม่ตัดขาออกเลยครับ ลอยไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ อันตรายนะครับผม ถ้าเกิดไปเตะด้านล่างของเคสนะครับก็ช็อตนะครับ ว่ามีอะไร มีเศษอะไร ไปโดนสักหน่อยก็ช็อตนะครับ น่าจะตัดขาเรียบร้อยนะจุดนี้นะครับ ก็เปลี่ยนทุกตัวแล้วครับ ในภาคกำลังเนี่ย มีการถอดหมดแล้ว ดูอินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์ CJ ต่อครับผม นี่ก็ทำการ ถอด power นะครับ power switch ออกหมดแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยฝั่ง converter ฝั่ง inverter ก็ถอดหมดแล้วครับ IGBT MOSFET นะครับผม หมดทั้งบอร์ด เรามาเช็คค่า R ขา gate นะครับผมว่า มี R ตัวไหนที่ขาดหรือว่ายืดค่าบ้างอย่างนี้นะครับ นี่ก็เจอหนึ่งตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็ ทำการทำความสะอาดนะครับแผ่นลายวงจรดูดตะกั่ว จากรูเสียบขาอุปกรณ์นะครับ ฝั่งนี้ยังนะครับฝั่งอินเวอร์เตอร์ยังไม่ได้ ดูตะกั่วออกนะครับทำความสะอาดไปนิดหน่อยก่อน ฝั่งนี้ก็ ทำความสะอาดแล้วนะครับก็ จะมา test สัญญาณครับว่า มีสัญญาณ ออกหรือเปล่า ถ้าขา gate ไม่มีสัญญาณออกมันจะ ไม่ทำงานนะครับผม ใส่ mosfet ไปก็จะเกิดอาการช็อตนะครับ ประมาณนี้ ลองมา test กันก่อนครับ ต้องได้สัญญาณทุกขานะครับที่เป็นขา gate ของ mosfet นี่ฝั่ง converter นะครับผม ฝั่ง converter ครับไกลหน่อยครับผมมาแล้วนะครับสัญญาณ ขา ช่องที่2ครับ ที่2ก็มานะครับ มาครับผมช่องที่3ตัวที่3ตัวที่4ครับผม ตัวที่5ตัวที่6นะครับ ครับมาเลยครับตัวที่7ตัวที่8ครับ8ตัวฝั่งนี้นะครับมาครบ ก็ มาดูฝั่งนี้ต่อครับผม อันนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยครับ แต่ว่าไม่ค่อยถนัดนะครับ มือข้างเดียวครับ ข้างเดียวก็ต้องจับ เกต นี่ครับมาแล้ว มาแล้วครับผม ตัวที่1ครับตัวที่2มาแล้วครับตัวที่3มาครับ ค่อนข้างจะยากหน่อย ขออภัยนะครับผม ที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7 ตัวที่8ครับครบ8ตัวฝั่งนี้นะครับ ฝั่งละ8ตัวก็ได้16ตัวนะครับผม พอสัญญาณมาครบครับ ต่อไปก็จะมาลองใส่ mosfet ฝั่งละตัวนะครับ จะลองใส่สัก หนึ่งฝั่งก่อนนะครับ ฝั่งละตัว4ตัวครับเพราะว่าบางที ต้องดูด้วยว่าใส่ไปแล้วไฟ DC มันจะออกมาเท่าไหร่ครับก็ลองใส่ไปดูก่อนครับ ถ้าไฟ DC ขึ้นถึง300ก็ น่าจะ เช็คขั้นตอนต่อไปได้นะครับผม